Assalamu alaikum. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. Oh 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 oh. Yeah, I love being a Muslim.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ สวัสดีราชินีแห่งบ้านทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านราชินีค่ะ วันนี้นะคะวันเสาร์ที่ 9 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2563 หรือตรงกับวันที่ 16 เดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1441 ค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงไก่ขันนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันเช้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่บ้านซี่เนี่ยมีไก่หลายตัวเลย แล้วไก่มันก็ขันเอ็กอีเอ็กเอ็กเนาะ แล้วใครที่ตื่นแล้วเป็นไงคะ พวกเราต้องอ่านดูอาก่อนตื่นนอนใช่ไหมคะ อันฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอายานาบะดามาอามาตานาวะลัยฮินุชูดนะคะ ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เรามีชีวิตวันนี้อีกวันหนึ่งจะได้ระลึกว่าเราไม่ใช่อยู่บนโลกนี้แบบอยู่ยงคงกระพันน่ะเนาะ ยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดี แล้วตายแล้วเราจะไปไหนระหว่างไปสวรรค์กับไปนรกนะคะ นั่นคือคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตของบ้านราชินีนั่นเอง ทีนี้เมื่อวานเนี่ยนะคะ เราได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่าเสบียงสู่รอมฎอนไปแล้ว 1 วัน เป็นไงบ้างคะ มีใครได้ทบทวนกันบ้างหรือเปล่า ทีนี้วันนี้ค่ะ เราจะมาคุยต่อกันในหน้าที่ 23 นะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงว่าแล้วทำไมต้องถือศีลอด แล้วก็ทำไมต้องเป็นเดือนรอมฎอนด้วย พร้อมกันแล้วไหมคะ พร้อมกันแล้วเนาะ งั้นเราไปอ่านกันเลยนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทำไมต้องถือศีลอด และทำไมต้องรอมฎอน กล่าวกันว่ารากศัพท์ของคำว่าเดือน มาจากคำว่าอัสซูเราะห์ ที่แปลว่ามีชื่อเสียง ส่วนคำว่ารอมฎอน บรรดาปราชญ์ตั้งแต่อดีตพยายามไม่พูดถึงสาเหตุแห่งการขนานนามเดือนอันทรงเกียรตินี้ด้วยชื่อว่ารอมฎอน แต่กระนั้นทัศนะที่แพร่หลายมากที่สุดคือคำว่ารอมฎอน มีรากศัพท์มาจากว่าคำว่าอัตรอมเดาะหมายถึงความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาบนพื้นทราย หรือบริเวณอื่นๆ คำว่าอัตรอมเดาะ ถูกให้ความหมายว่าเป็นแผ่นดินที่มีความร้อนจัด ในขณะที่ตั้งชื่อเดือนนี้เป็นรอมฎอนตรงกับช่วงที่มีอากาศร้อนจัดพอดี จึงถูกขนานนามว่ารอมฎอน สำหรับคำว่าอัสเซา ความหมายทางภาษาคือการงดเว้น อัลอิมซาก ส่วนทางศาสนบัญญัติหมายถึงการงดเว้นจากสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด ช่วงเวลากลางวันพร้อมกับตั้งเจตนา นั่นคือการหักห้ามและยับยั้งจากการรับประทานอาหาร เครื่องดื่ม ตลอดจนการร่วมหลับนอนกับคู่ครอง ตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แม้ภาพภายนอกของการถือศีลอดจะดูคล้ายมีข้อเสีย แต่ความจริงแล้ว การถือศีลอดนั้นมีข้อดีอยู่มากมายและอย่างที่สุด โดยเฉพาะเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เราปฏิบัติสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการทรมานตัวเอง แต่เรากลับตอบรับพระองค์โดยทันทีโดยกล่าวว่า เราเชื่อฟังและปฏิบัติตามแล้ว นี่คือจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดของการปฏิบัติอิบาดะห์ประเภทนี้ นั่นคือการน้อมรับคำบัญชาของพระองค์มาปฏิบัติแบบไม่มีข้อเคลือบแคลงสงสัย คำถามตอนนี้มีอยู่ว่า 1. เหตุใดอัลเลาะห์จึงบัญญัติให้ผู้ศรัทธาถือศีลอด และ 2. ทำไมต้องเป็นเดือนรอมฎอน คำตอบของคำถามแรกพบได้จากอายะห์ที่ 183 ของซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกเหตุผลไว้อย่างชัดเจนว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดได้ถูกบัญญัติแก่พวกเจ้า เช่นเดียวกับที่เคยถูกบัญญัติแก่บรรดาผู้คนก่อนหน้าพวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรง ในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาได้สนทนากับพวกเรา ในฐานะผู้ศรัทธาต่อพระองค์ว่า พระองค์ได้บัญญัติการถือศีลอดแก่พวกเรา และกำหนดมันให้เป็นฟัรดู โดยมีเป้าหมายชัดเจนที่สุดว่า เพื่อพวกเจ้าจะได้ยำเกรง สำนวนในอัลกุรอานที่ใช้คำว่าเพื่อ โดยไม่มีคำอื่นมากั้นกลางหรือเว้นช่องว่าง เนื่องจากผลของการถือศีลอดนั้น ไม่เป็นที่สงสัยว่าต้องได้มาจากความยำเกรงอย่างแน่นอน อย่างน้อยทุกคนที่ถือศีลอดย่อมได้รับความยำเกรงตามระดับการถือศีลอดของเขา ระดับสูงสุดของผู้ถือศีลอด คือระดับสูงสุดของผู้ที่สามารถบรรลุสู่ความยำเกรงได้ ดังนั้นเป้าหมายและจุดประสงค์ที่แท้จริงของการถือศีลอดคือ เพื่อให้เกิดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลานั่นเอง ประโยชน์ของความยำเกรง ความยำเกรงเป็นศูนย์รวมของความดีทุกประการทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มันทำให้บ่าวได้อยู่กับองค์อภิบาลของเขาตลอดเวลา ตราบใดที่ได้ยำเกรงพระองค์ แน่แท้ อัลเลาะห์จะอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ยำเกรงและบรรดาผู้ที่ประพฤติดีทั้งหลาย ซูเราะห์อันนะฮลู อายะห์ที่ 128 ความยำเกรงทำให้รอดพ้นความคับแคบ ความลำบาก และความทุกข์ยากในโลกนี้ และใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์ พระองค์ก็จะให้ทางออกแก่เขา และจะประทานปัจจัยยังชีพให้แก่เขาโดยที่เขาไม่คาดคิด ซูเราะห์อัตตอลาก อายะที่ 1 อายะที่ 2 3 ความยำเกรงคือรัศมีที่ส่องสว่างในความมืดมิดแห่งโลกนี้ แก่ผู้ศรัทธา ทำให้สามารถใช้ชีวิตด้วยรัศมีแห่งความยำเกรง โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์เถิด พระองค์จะประทานความเมตตาของพระองค์ให้แก่พวกเจ้าสองเท่า และจะทำให้มีแสงสว่างแก่พวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้ดำเนินชีวิตด้วยมัน ซูเราะห์อัลฮะดีษ อายะที่ 28 ความยำเกรงเป็นเครื่องรับประกันการตอบรับการงานที่ดีณอัลลอฮ์ตาลา แท้จริง อัลลอฮ์จะรับการงานที่ดีจากหมู่ผู้ที่มีความยำเกรงเท่านั้น ซูเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะที่ 27 ความยำเกรงคือสาเหตุแห่งการอภัยโทษความผิดและการตอบรับ งานที่ดีทั้งหลาย โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงยำเกรงอัลลอฮ์และจงกล่าวถ้อยคำที่เที่ยงธรรมเถิด พระองค์จะทรงปรับปรุงการงานของพวกเจ้าให้ดีขึ้นสำหรับพวกเจ้า และจะอภัยโทษความผิดของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้า ซูเราะห์อัลอาซาบ อายะที่ 70 ถึง 71 ความยำเกรงเปรียบเสมือนนาวาที่พานำเรา ให้รอดพ้นจากการลงโทษในนรกยะฮันนัม และไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้านอกจากจะเป็นผู้ผ่านนรก มันเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แน่นอนแล้วสำหรับพระเจ้าของเจ้า แล้วเราจะให้บรรดาผู้ยำเกรงรอดพ้น และจะให้บรรดาผู้อธรรมคุกเข่าอยู่ในนั้น ซูเราะห์มะรยัม อายะที่ 71 ถึง 72 เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์มีความยำเกรงมากขึ้น เกียรติของเขาณอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แท้จริง ผู้มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกเจ้าณอัลลอฮ์คือ ผู้ที่มีความยำเกรงมากที่สุด ซูเราะห์อัลฮุญูรอต อายะที่ 13 ความยำเกรงจึงมีความประเสริฐมากกว่าทรัพย์สิน ประเสริฐกว่าเกียรติยศชื่อเสียง ประเสริฐกว่าตำแหน่งและวงศ์ตระกูล เพราะอัลลอฮ์ตาลามิได้กล่าวว่า แท้จริงคนที่มีเกียรติยิ่งณอัลลอฮ์คือคนที่ร่ำรวย มีตระกูลดี หรือมีตำแหน่งสูงสุดในหมู่พวกเจ้า แต่พระองค์กล่าวว่า แท้จริงผู้มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้าณอัลลอฮ์คือผู้ที่มีความยำเกรงมากที่สุดในหมู่พวกเจ้า มีนักกวีได้กล่าวไว้อย่างสวยงาม ความว่า ฉันหาเห็นความสุขสั่งสมทรัพย์ แตกต่างลับตักวานั่นสุขแท้ เกรงอัลเลาะห์กลัวพระองค์ตระเตรียมแล ณอัลเลาะห์แน่แท้ทวีคูณ เมื่อความยำเกรงคือเป้าหมายอันสูงส่งและมีเกียรติ จึงจำเป็นที่หนทางไปสู่ความเป้าหมายนั้นต้องสูงส่งและมีเกียรติเช่นกัน ซึ่งอัลเลาะห์ได้กำหนดไว้ให้การถือศีลอดเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความยำเกรง ผู้ถือศีลอดจึงควรที่จดจ่อไปยังเป้าหมายอันสูงสุดที่กำหนดให้เกิดขึ้น เนื่องจากการถือศีลอดนั่นคือความยำเกรง มีคนมากมายที่ถือศีลอดแต่การถือศีลอดของเขากลับไม่ได้อะไรไปมากกว่าความหิว กระหายและความยากลำบาก คุณอาจพบว่าบางคนใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนอย่างไร้สาระ ช่วงละศีลอดก็จะนำเอาอาหารที่อร่อยและดีที่สุดมา แล้วเติมมันจนกระทั่งเต็มกระเพาะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดใดก็ตาม เขาต้องการเพียงชดเชยสิ่งที่ขาดไปในขณะที่ถือศีลอดช่วงกลางวันเท่านั้น มีบทกลอนหนึ่งกล่าวว่า หากให้ค่าดุนยาคืออาหาร คือของหวานเครื่องดื่มการหลับไหล คราใดเหล่านี้พรากจากไป จงเตรียมใจเพราะดุนยาย่อมจากลา บางคนใช้เวลาทั้งกลางวันและกลางคืนของเดือนรอมฎอนหมดไปกับการเล่นเกมและดูภาพยนตร์ ตลอดจนการใช้ Facebook การเล่นไลน์และการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ รอมฎอนสำหรับพวกเขาจึงกลายเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยละคร เกม ภาพยนตร์อันหลากหลาย และการสนทนาที่ไร้แก่นไร้สาระ บางคนพยายามหาเป้าหมายอื่นของการถือศีลอด บางครั้งพลาดเป้า บางครั้งก็ใกล้กับความจริง บางคนกล่าวว่าเป้าหมายที่สำคัญของการถือศีลอดคือ การที่คนรวยจะได้รับรู้ความรู้สึกของคนจน เมื่อผู้ที่มีฐานะได้ริมรสความหิว ความกระหายขณะที่ถือศีลอด ย่อมทำให้เขาเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนยากจนที่ขาดแคลน หากเหตุผลเป็นดังกล่าวที่กล่าวมาแล้ว ทำไมคนจนถึงต้องถือศีลอดด้วย และทำไมคนรวยที่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือคนจนอยู่แล้ว ต้องถือศีลอดเช่นกัน เกร็ดความรู้ แม้ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของการถือศีลอด แต่การมีความรู้สึกร่วมกันของคนในสังคม ไม่ว่าจะรวยหรือจนในการอดอาหาร ก็นับเป็นส่วนหนึ่งจากฮิกมะห์การบัญญัติให้มีการถือศีลอด อัลเลาะห์ตะอาลาบัญญัติให้อย่างน้อยในแต่ละปี ทุกคนจำเป็นต้องมีความรู้สึกร่วมกัน ระหว่างพี่น้องผู้ศรัทธา โดยเฉพาะกับความรู้สึกของคนยากจนที่อาจไม่มีโอกาสได้กินอาหารทุกมื้อ 1 ใน 12 เดือนจึงมีการถือศีลอดเพื่อร่วมรับความรู้สึกดังกล่าว ส่วนผู้ที่ไม่สามารถถือศีลอดได้ตามปกติ ไม่สามารถมีความรู้สึกเหมือนกับมุสลิมทั่วโลกในช่วงเดือนรอมฎอน ก็จำเป็นต้องถือศีลอดชดใช้ในช่วงเดือนอื่น ส่วนใครในหมู่พวกเจ้าเจ็บป่วยหรือเดินทาง ก็จงถือศีลอดชดใช้ในวันอื่น ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ 184 สำหรับคนที่ไม่สามารถถือศีลอดได้จริงๆ กล่าวคือ ไม่สามารถมีช่วงเวลาที่จะรู้สึกเหมือนกับคนยากจนได้ จะในช่วงเดือนรอมฎอนหรือช่วงเดือนอื่นๆก็ตาม เมื่อถึงขั้นนี้ ศาสนาได้สั่งใช้ให้บุคคลเหล่านี้จ่ายอาหารให้แก่คนยากจนเป็นการทดแทน และหน้าที่ของบรรดาผู้ที่ถือศีลอดด้วยความลำบากยิ่ง โดยที่เขาได้งดเว้นการถือศีลอด นั้นคือการชดเชยให้แก่การให้อาหารหนึ่งมื้อ แก่คนยากจนคนหนึ่ง ต่อการงดเว้นจากการถือศีลอดหนึ่งวัน ซูเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่ 184 กล่าวคือ หากไม่สามารถรู้สึกเหมือนกับคนยากจนได้ในช่วงเวลานั้น ก็จงทำให้คนยากจนได้มีความรู้สึกเหมือนตนเอง นั่นคือได้กินอาหารหนึ่งมื้อต่อหนึ่งวันที่ไม่สามารถถือศีลอดได้นั่นเอง แสดงว่าบทเรียนที่อิสลามสอนจากการถือศีลอดคือ การได้มีโอกาสรับรู้ถึงความรู้สึกผู้อื่น ผ่านการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนร่วมกัน หรือชดใช้ในช่วงเดือนอื่น หรือเป็นการให้อาหารแก่คนยากจนสำหรับผู้ไม่สามารถถือศีลอดได้ ส่วนหนึ่งจากความคิดเห็นที่ถูกนำเสนอเกี่ยวกับเป้าหมายสูงสุดของการถือศีลอด ตามที่อัลกุรอานได้บอกไว้ ได้แก่ 1. มนุษย์มักทำอะไรตามอารมณ์ของตนเอง หลายอย่างที่ติดเป็นนิสัย ทำให้ชีวิตความเคยชิน จนเป็นเหมือนเครื่องจักรการถือศีลอดนี้เอง จะปลดปล่อยมนุษย์จากการเป็นทาสที่ต้องรับใช้กมลสันดานของตน การถือศีลอดจะเปลี่ยนนิสัยมนุษย์จากหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้มนุษย์สามารถควบคุมตนเองและมีอำนาจเหนืออารมณ์ใฝ่ต่ำได้ 2. การถือศีลอดช่วยอบรมความต้องการ ทำให้ความตั้งใจเข้มแข็ง และเป็นการฝึกฝนให้เกิดความอดทน การถือศีลอดคือครึ่งหนึ่งของความอดทน มาจากอัลฮะดีษ 3. การถือศีลอดจะช่วยขัดเกลาจิตใจ ทำให้วิญญาณเกิดความบริสุทธิ์ การถือศีลอดสามารถสร้างความเข้มแข็งให้แก่จิตวิญญาณของมุสลิม เมื่อส่วนใหญ่ที่เป็นวิญญาณเข้มแข็งแล้ว มนุษย์ก็ จะกลายเป็นผู้ที่มีความปรารถนาและมีเป้าหมายที่สูงส่ง เฉกเช่นมลาอิกะฮ์ การถือศีลอดสามารถช่วยได้ เพราะมันทำให้อารมณ์ใฝ่ต่ำและความหลงใหลต่อวัตถุอ่อนแอลง 4. การถือศีลอดทำให้ร่างกายส่วนใหญ่ปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะหลายโรคที่มนุษย์กำลังประสบล้วนเกิดขึ้นจากท้องของพวกเขา ด้วยการใส่ทุกอย่างที่ปรารถนาลงไปในนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีภาชนะใดที่มนุษย์ใส่อาหารลงไป จะเลวร้ายไปกว่าท้องของเขา เป็นที่เพียงพอแล้วสำหรับมนุษย์ซึ่งอาหารเพียงไม่กี่คำให้สามารถลุกขึ้นเดินได้ แต่หากจำเป็นต้องกิน จงใช้1ใน3เป็นอาหาร อีก1ใน3เป็นเครื่องดื่ม และอีก1ใน3ไว้สำหรับหายใจ อันฮะดีษ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวอีกว่า พวกท่านจงถือศีลอดเพื่อสุขภาพที่ดี มีการยืนยันทางการแพทย์ว่าการถือศีลอดนั้นสามารถรักษาได้หลายโรค เช่น ปวดท้องเรื้อรัง ภาวะน้ำหนักเกินเนื่องจากอาหารและการเคลื่อนไหวน้อย โรคเบาหวาน ส่วนใหญ่แล้วโรคนี้ระยะแรกจะพบกับคนที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ซึ่งตรงนี้การถือศีลอดถือว่ามีประโยชน์มาก โรคไตอักเสบเรื้อรังที่มีผลกับการขับของเสียและการอักเสบของท่อปัสสาวะ โรคหัวใจที่มีอาการบวมโต ข้อพับอักเสบเรื้อรังโดยเฉพาะเมื่อเกิดกับคนอ้วน เช่นแม่บ้านส่วนใหญ่ที่อายุล่วง 40 ปี อุสตาดฮัสซัน อับดุสสลาม ได้กล่าวไว้ในหนังสือ นะนุลมูอัมมารูนว่า ประโยชน์ของการถือศีลอดคือ การทำให้อวัยวะสำหรับย่อยอาหารได้ผ่อนคลาย เป็นเวลาที่ระบบต่างๆในร่างกายได้พักผ่อน อันเป็นโอกาสที่จะขับสิ่งที่อยู่ข้างในออกมา ไม่ว่าจะเป็นขยะ กรดต่างๆ และสารพิษที่ปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องในร่างกาย การถือศีลอดยังทำให้เนื้อเยื่อและอวัยวะที่มีบาดแผล ฟกช้ำ หรืออักเสบได้รับการเยียวยา เป็นที่ทราบกันดีว่า แผลบางชนิดที่มีน้ำหนอง หรือแผลถลอกที่มีเลือดไหลออกมา แผลเหล่านี้บางทีอาจไม่ส่งผลกระทบอะไรในร่างกายช่วงแรก คนที่เป็นก็ยังไม่รู้สึกอะไรเหมือนกับร่างกายยังแข็งแรงปกติดี ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์ที่อันตรายจากการมีแผลดังกล่าวก็จะค่อยๆปรากฏออกมา แล้วในที่สุดเขาคนนั้นก็จะประสบกับโรคทั่วร่างกาย หรือมีปัญหาสุขภาพที่ยากต่อการรักษา ยังมีการค้นพบด้วยว่าการถือศีลอดมีส่วนช่วยสลายสิ่งที่เริ่มเกาะตัวเป็นเม็ดนิ่วและเนื้องอก ตลอดจนสิ่งแปลกปลอมในร่างกายที่เริ่มขยายขนาดขึ้น คณะแพทย์ที่มีชื่อเสียงของสหภาพยุโรปได้กล่าวชมถึงข้อดีของการถือศีลอดไว้ว่า การถือศีลอดนั้นทำให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่พึงประสงค์ อีกทั้งยังเป็นการเยียวยาในหลายกรณีอีกด้วย คณะแพทย์ยังแนะนำให้ถือศีลอดเป็นการเฉพาะสำหรับคนที่กำลังเป็นโรคเบาหวาน ตับโต ไตอักเสบบวมโต และโรคความดันโลหิตสูง ตลอดจนโรคบางชนิดที่เป็นผลมาจากการรับประทานอาหาร หรือการที่ร่างกายได้รับกรด กล่าวในภาพรวมก็คือ คณะแพทย์ดังกล่าวสนับสนุนให้ถือศีลอดเพื่อรักษาสุขภาพ และทำให้เกิดความสดชื่น มีเรี่ยวแรง การถือศีลอดยังส่งผลอย่างชัดเจนต่อมารยาทของผู้ถือศีลอด เพราะมันทำให้ผู้ถือศีลอดหักห้ามตัวเองจากการกระทำผิดตลอด1เดือนเต็ม สามารถออกห่างจากสิ่งต้องห้ามต่างๆ ทำให้เขาอยู่ในสภาพที่สูงส่งด้านการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ และยังทำให้ผู้ถือศีลอดเป็นผู้ที่สะอาดปราศจากมลทินอีกด้วย ดังนั้นการถือศีลอดจึงสามารถขัดเกลาจรรยามารยาทได้อย่างยอดเยี่ยม มาถึงคำถามที่2คือ ทำไมการถือศีลอดจึงถูกใช้ให้ปฏิบัติเฉพาะเดือนรอมฎอน คำตอบของคำถามนี้อัลกุรอานได้อธิบายไว้อย่างชัดเจน ความว่า เดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานได้ประทานลงมาในฐานะเป็นข้อแนะนำสำหรับมนุษย์ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับข้อแนะนำนั้น และเกี่ยวกับสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จ ดังนั้นผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเข้าเดือนนั้นแล้ว ก็จงถือศีลอดในเดือนนั้นเถิด ซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่ 185 อัลเลาะห์ได้บอกถึงช่วงเวลาที่จำเป็นที่ต้องถือศีลอดในเดือนอันทรงเกียรตินี้ เพราะเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอาน อัลกุรอานคือจุดกำเนิดแห่งแสงสว่างที่แท้จริงในค่ำคืนที่มนุษย์อยู่ในความมืด จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมเมื่อเดือนอันทรงเกียรตินี้จะถูกกำหนดให้มีการถือศีลอด อัลกุรอานได้เป็นความโปรดปรานของอัลเลาะห์ที่มีต่อปวงบ่าวของพระองค์ โดยทุกความโปรดปรานของพระองค์จำเป็นจะต้องได้รับการขอบคุณ ดังนั้นการถือศีลอดจึงถูกบัญญัติเพื่อเป็นการขอบคุณต่อความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่นี้ ทว่าทำไมต้องขอบคุณด้วยการถือศีลอดเท่านั้น มิใช่อิบาดะห์ประเภทอื่นล่ะ มนุษย์นั้นประกอบด้วยส่วนที่เป็นวิญญาณอันสูงส่ง และส่วนที่เป็นร่างกายอันต้อยต่ำ ร่างกายมีความต้องการสิ่งที่ต้อยต่ำ ขณะที่วิญญาณมีความต้องการสิ่งที่สูงส่ง เมื่อมนุษย์ได้ทำให้ส่วนที่เป็นวิญญาณอยู่เหนือกว่าส่วนที่เป็นร่างกาย ความปรารถนาแห่งจิตวิญญาณก็จะสามารถครอบครองอารมณ์ใฝ่ต่ำของร่างกายได้ เขาก็จะคล้ายกับมาลาอิกะห์หรือประเสริฐกว่ามาลาอิกะห์ด้วยซ้ำไป แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลาย ชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นมนุษย์ที่ดียิ่ง ซูเราะห์อัลบัยยีนะห์ อายะห์ที่ 7 ด้วยการถือศีลอดนี้เองทำให้วิญญาณเข้าใกล้แสงสว่าง และมีลักษณะแห่งมาลาอิกะห์ได้สองประกาย ทำให้ส่วนที่เป็นแสงสว่างได้มีชัยเหนือส่วนที่เป็นความมืดหรืออารมณ์ใฝ่ต่ำ อิหม่ามกอซาลีได้ชี้แนะเรื่องดังกล่าวไว้ในหนังสือของท่าน อิยาอูลู มูมิดดีน ความว่า จุดประสงค์ของการถือศีลอดคือ การลอกเลียนลักษณะหนึ่งของอัลเลาะห์ตะอาลานั่นคือการไม่พึ่งพาสิ่งใด และได้ปฏิบัติเยี่ยงมาลาอิกะห์ด้านการยับยั้งจากอารมณ์ใฝ่ต่ำ เท่าที่มีความสามารถ เพราะพวกเขาบริสุทธิ์จากความใคร่ต่างๆ มนุษย์นั้นมีสถานะเหนือกว่าสัตว์เดรัจฉาน เนื่องจากความสามารถด้านการใช้รัศมีแห่งปัญญา ในการยับยั้งความใคร่ ขณะเดียวกันสถานะของมนุษย์ก็ยังไม่ถึงมาลาอิกะห์ เพราะยังมีอารมณ์ใฝ่ต่ำคอยครอบงำอยู่ และมนุษย์ก็เป็นผู้ที่ถูกทดสอบว่าต้องสู้กับมัน ด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์ใฝ่ต่ำ มนุษย์ก็จะลดระดับไปอยู่ตำแหน่งที่ตกต่ำ ปะปนอยู่กับสัตว์เดรัจฉาน แต่ทุกครั้งที่สามารถมีชัยเหนืออารมณ์ใฝ่ต่ำ ก็จะถูกยกระดับไปอยู่ตำแหน่งที่สูง จนถึงระดับมาลาอิกะห์เลยทีเดียว การถือศีลอดนั้นทำให้ส่วนที่เป็นแสงสว่างแห่งลักษณะแห่งมาลาอิกะห์ในตัวมนุษย์ มีชัยชนะเหนือสิ่งตรงข้าม มนุษย์จึงคู่ควรกับแสงสว่างอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาจากฟากฟ้า ในเดือนอันมีความจำเริญนี้ ดังนั้นจงศรัทธาต่ออัลเลาะห์และรอซูลของพระองค์ และแสงสว่างอัลกุรอานที่เราได้ประทานลงมา ซูเราะห์อัตตะกอบุน อายะห์ที่ 8 มนุษยชาติทั้งหลาย แน่นอนได้มีหลักฐานจากพระเจ้าของพวกเจ้า มายังพวกเจ้าแล้ว และเราได้ให้แสงสว่างอันแจ่มแจ้งลงมาแก่พวกเจ้าด้วย ซูเราะห์อันนิซา อายะห์ที่ 174 อัลกุรอานอันทรงเกียรติ คือแสงสว่างที่ถูกประทานลงมาจากฟากฟ้าในเดือนอันทรงเกียรติ อัลเลาะห์ตะอาลาได้บัญญัติการถือศีลอดแก่ประชาชาติแห่งอัลกุรอาน เพื่อพวกเขาจะได้เฉลิมฉลองกันด้วยแสงสว่างแห่งอัลกุรอานนี้ เกร็ดความรู้ สรุปได้ว่าสาเหตุที่การถือศีลอดถูกบัญญัติให้ปฏิบัติในเดือนรอมฎอน เนื่องจากรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา อัลเลาะห์ตะอาลาได้ออกแบบให้เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์ชนิดหนึ่ง จะเป็นปัจจัยให้มนุษย์ได้รับทางนำจากอัลกุรอาน อิบาดะห์ดังกล่าวก็คือการถือศีลอดนั่นเอง เพราะการถือศีลอดนำมาซึ่งความยำเกรง และอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกไว้ในต้นซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่ 2 ว่า คัมภีร์เล่มนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆในนั้น เป็นทางนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง อัลกุรอานนั้นจะให้ทางนำแก่บรรดาผู้ยำเกรงเท่านั้น ดังนั้นการถือศีลอดจึงเป็นกิจกรรมสำคัญอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการรับอัลกุรอาน ด้วยเหตุนี้จึงมีบัญญัติให้ถือศีลอดในช่วงเวลากลางวัน และบัญญัติให้ยืนละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอน เพื่อรับฟังคำบัญชาจากอัลกุรอานนั่นเอง ซุบฮานัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่1ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะเนี่ย โอ้โห อัลฮัมดุลิลละห์เลย เราได้อ่านทุกวันทุกวันน่ะ ซี่ว่าดีเลยนะ วันนี้ก็ได้เพิ่มความรู้ให้กับซี่อีกนิดนึงอะค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้อะค่ะ เรามาต่อกันในบทที่2 บทที่2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการตอบแทนสำหรับผู้ที่ถือศีลอด แล้วก็รางวัลสำหรับคนพิเศษด้วย แค่อ่านหัวข้อก็อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะเนาะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอัลเลาะห์ค่ะที่ให้ชีวิตให้ลมหายใจของซี่จนถึงวินาทีนี้เลยเนาะ ขอบคุณสามีนะคะที่มาเซตคอมให้มาสนับสนุนงานของราชินีแห่งบ้าน แล้วก็ขอบคุณป้ากับมะพ่อกับแม่ซี่ที่ให้กำเนิดซี่นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยราชินีแห่งบ้านอาซินีดาดานะคะ ที่ตั้งใจมานั่งอ่านหนังสือให้พวกเราฟังนะคะสุดท้ายที่สำคัญก็ต้องขอบคุณราชินีแห่งบ้านทุกๆท่านนะคะ ที่ฟังจนจบคลิปเลย ขอให้อัลเลาะห์นะคะ ประทานความเมตตาความดีงาม ให้เพื่อนๆเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆ ความจำเริญในชีวิตในตลอดเดือนรอมฎอนนี้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบารอกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
Assalamu alaikum. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. I just wanna celebrate, celebrate, celebrate being a Muslim. Oh, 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 oh. Yeah, I love being a Muslim.